เจอเป็นยังไงเมื่อเธอหลงป่าไปติดอยู่กับคนแปลกหน้า3คนท่ามกลางการจับตาดูของเหล่าสิ่งมีชีวิตลี้ลับ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแฟนตาซีสยองขวัญ เรื่อง The Watcher หนังปี 2024 นำแสดงโดย ดาโกต้า แฟนนิง จอร์จิน่า แคมเบล โอเวน ฟูเอเร่ และโอลิเวอร์ ฟินนิแกน หนังเริ่มต้นที่มีเสียงบรรยายว่ามีเรื่องเล่าขานว่าป่าทางตะวันตกของไอร์แลนด์ ซึ่งไม่เคยปรากฏบนแผนที่เป็นสถานที่ดึงดูดพวกสิ้นหวัง และไม่เคยมีใครบอกได้ในป่านั้นมีอะไร เพราะคนที่หลงเข้าไปจะไม่มีวันได้กลับออกมา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งพยายามหาทางออกจากป่า เพื่อจะกลับมาช่วยแฟนสาว แต่ก็วนไปวนมาอยู่จุดเดิม แถมยังใกล้มืด เขาที่เห็นนกเริ่มโบยบิน จึงตัดสินใจปีนขึ้นต้นไม้ แต่ก็พลัดตกลงมาครับ หลังชายคนนั้นฟื้นแล้วรีบไปหยิบอาวุธ ก็มีอะไรบางอย่างเข้าใกล้มาเรื่อยๆ จากนั้นก็เล่นงานเขาแล้วลากเขาลงไปในโพรง ส่วนมีน เธอเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านเพชรช็อป ซึ่งก่อนจะเลิกงาน หัวหน้าก็อยากให้เธอนำนกไปส่งให้สวนสัตว์ แม้จะต้องเดินทางเป็นวัน แต่เธอก็ยินดีไปให้ ด้านมีน เธอบอกกับเจ้านก วันนี้ตรงกับวันครบรอบการจากไปของแม่เธอพอดี คืนนี้เลยจะออกไปเที่ยว จึงสั่งมันให้พยายามเอาชีวิตรอด มันเลยทวนคำทำให้เธอขำ เพราะเพิ่งรู้ว่ามันพูดได้ หลังมีนแปลงโฉมแล้วออกไปเที่ยว พอมีหนุ่มมาจีบก็ทำให้เห็น เธอโกหกทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง จากนั้นพอรุ่งเช้า เธอกับเจ้านกก็ออกเดินทาง ในระหว่างทาง มีนพบน้องฝากข้อความไว้ โดยบ่นเรื่องที่เธอไม่มางานวันครบรอบของแม่ จึงไม่ได้เจอหลานๆ อีกอย่างน้องก็อยากให้เธอปล่อยวางเรื่องที่เกิดขึ้นเสียที เพราะมันก็ผ่านมาตั้ง 15 ปีแล้ว หลังมีนเติมน้ำมันเสร็จก็ทำให้เห็นที่บ่อตรงปั๊มน้ำมันมีประกาศคนหายติดอยู่มากมาย ส่วนเธอเมื่อขับรถไปได้สักพัก รถก็ดับ เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจลงเดินเพื่อจะหาคนมาช่วย ซึ่งเจ้านกก็ดันปากดีโดยบอกเธอให้พยายามเอาชีวิตรอด เธอที่กลัวเลยเปลี่ยนใจทว่าก็พบรถหายไปทำให้เธองุนงง เพราะเพิ่งเดินเข้าป่ามาได้แค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น หลังมีนหาทางออกจนเหนื่อย จังหวะที่กำลังพัก จู่ๆฝูงนกก็บินผ่าน ทันใดนั้นพื้นก็สั่นสะเทือน เธอเลยตกใจ และเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง วินาทีนั้นเองปลายหางตาของเธอก็เห็นคนวิ่งผ่านไป เธอเลยตะโกนเรียก แต่แทนที่หญิงสูงวัยจะหยุดกลับวิ่งหนี เธอเลยต้องวิ่งตามจนไปถึงบ้านหลังหนึ่ง แล้วหญิงสูงวัยก็บอกถ้าอยากรอดก็รีบเข้ามา ตอนแรกเธอก็งุนงง แต่พอหญิงนั้นเริ่มนับถอยหลัง เธอก็รีบวิ่งเข้าบ้านทันที ด้านมีนเมื่อเข้าไปในบ้านจึงได้รู้ หญิงสูงวัยชื่อเมดาลีน ส่วนที่อยู่ในบ้านอีก2คนชื่อเคียร่าและแดเนียล ซึ่งทั้งหมดก็เหมือนเธอคือหลงป่า เพียงแต่อยู่มานานกว่าเลยบอกเธอให้รีบไปยืนหันหน้าเข้ากระจก เพราะพวก Watcher กำลังมา แม้เธอจะงงๆแต่ก็ยอมทำตามที่เมเดลินบอกครับขณะมีนมายืนหน้ากระจกก็ได้รู้พวก Watcher ไม่สามารถเข้ามาในบ้านซึ่งทุกคนเรียกว่ากรงได้และพวกมันก็จะมาดูพวกเธอทุกคืนแล้วค่อยกลับไปตอนรุ่งเช้าซึ่งพวกมันก็มักจะสนใจคนที่มาใหม่เป็นพิเศษรุ่งเช้ามีนก็ตัดสินใจหาทางออกจากป่าแม้ทุกคนจะห้ามเพราะไม่มีทางทำสำเร็จเนื่องจากเคยมีคนลองแล้วแต่เธอก็ไม่ฟังเมื่อมีนเดินเข้ามาในป่าก็เห็นภาพหลอนเธอที่หวาดกลัวเลยวิ่งหนีจนกระทั่งไปโผล่ที่หน้าผาทว่าพอมองออกไปสู่ลูกหูลูกตาก็มีแต่ป่าทำให้เธอเครียดมากขณะมีนไม่รู้จะไปทางไหนต่อเมเดลินก็มาพบเธอและบอกให้อย่าพยายามเลยเพราะไม่เคยมีใครทำสำเร็จอีกอย่างในป่านี้ก็เต็มไปด้วยภาพลวงตาที่จะทำให้เรากลายเป็นบ้าได้จังหวะที่เมเดลินพามินกลับกรงก็บอกป้ายเหล่านี้ศาสตราจารย์เป็นคนทำไว้ซึ่งแต่ละป้ายจะอยู่ห่างจากกรงครึ่งวันดังนั้นถ้าอยากกลับบ้านให้ทันก่อนมืดก็จงอย่าก้าวเลยป้ายเหล่านี้ไปตกเย็นเมื่อทุกคนมาอยู่ในกรงแดเนียลก็ทำหน้าที่พิธีกรแล้วขอให้พวก Watcher รับชมการแสดงของผู้มาใหม่มีเลยถามเธอจะต้องแสดงอะไรเมเดลินจึงตอบแค่เป็นตัวเองก็พอรุ่งเช้ามีนที่ยังไม่แน่ใจจะต้องทำอะไรก็ตามเคียร่าจนรู้เคียร่ามีหน้าที่กับสมุนไพรซึ่งเคียร่าก็ไม่ได้หลงป่าคนเดียวแต่มากับสามีและที่ไม่อยู่ก็เพราะออกไปตามหาคนมาช่วยเพียงแต่ยังไม่กลับมาเลยด้านเคียร่าเมื่อพามีนไปดูโพรงซึ่งเป็นเส้นทางที่พวก Watcher ใช้ในเวลากลางวันเธอก็ได้รู้อีกว่าเคียร่ามาอยู่ที่นี่ประมาณ5 เดือนแล้วหลังทุกคนมารวมกันก็บอกกฎให้มีนรู้คือห้ามหันหลังให้กระจกห้ามเปิดประตูหลังฟ้ามืดห้ามไปอยู่ใกล้ๆโพรงและต้องอยู่ในแสงสว่างเสมอที่สำคัญที่พวก Watcher ยังไว้ชีวิตทุกคนก็เพราะเราทำตามกฎตกดึกมีนที่เบื่อๆก็ไปเคาะกระจกทว่าก็เห็นแต่ตัวเองแล้วพอล้มลงนอนพวก Watcher ก็มาเคาะกระจกเลียนแบบเธอและเหมือนจะพังประตูเข้ามาทำให้ทุกคนตกใจเมเดลีเลยบอกให้มีนอยู่นิ่งๆพวกมันแค่ต้องการจะดูเธอสุดท้ายทุกอย่างเลยค่อยๆสงบลงวันต่อมาเมื่อมีนตามแดเนียลไปหาอาหารก็ได้รู้ปกติหน้าที่นี้จะเป็นสามีของเคียร่าส่วนมาเดลินเคยเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยและอยู่ที่นี่มานานกว่าทุกคนด้านมีนเมื่อเห็นภาพหลอนก็พยายามไม่สนใจแล้วเข้าไปชวนแดเนียลคุยจนรู้เขาอยู่มาประมาณ8 เดือนแล้วและไม่เคยมีใครเห็นพวก Watcher เธอที่ไม่เชื่อเลยจะลองลงไปดูในโพรงแม้แดเนียลจะห้ามแต่เธอก็ไม่ฟังสุดท้ายเขาเลยร่วมมือและเอาเชือกหย่อนเธอลงไปหลังมีลงไปในโพรงและพบสิ่งของมากมายก็เลือกเอาที่จำเป็นส่งขึ้นไปให้แดเนียลแล้วระหว่างที่รอมือใครบางคนก็โผล่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆโชคดีที่แดเนียลส่งเชือกลงมาทันพอดีมือนั่นเลยหายไป ด้านเมดาลีนขณะกำลังคาดคั้นมีนไปเจอสิ่งของที่ไหนแดเนียลก็เรียกทุกคนมาดูว่ากล้องยังไม่พังและสามารถต่อเป็นกล้องวงจรปิดได้เลยตกลงกันจะนำออกไปวางไว้ด้านนอกเพื่อแอบดูพวก Watcher ว่าตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่ขณะทุกคนพยายามทำตัวให้เป็นปกติก็ได้เห็นมีคนมายืนอยู่หน้าประตูเคียร่าที่จำได้นั่นคือสามีเลยจะเปิดให้เขาเข้ามาเมดาลีเลยเตือนพวก Watcher กำลังหลอกเราเพราะไม่มีใครอยู่รอดในป่าหลังพระอาทิตย์ตกจากนั้นก็เค้นถามมีนได้ทำผิดกฎอะไรหรือเปล่าสุดท้ายเธอเลยต้องยอมบอกความจริงส่วนเคียร่าก็จะเปิดประตูให้ได้ทั้งหมดเลยถกเถียงกันยกใหญ่ทว่าสุดท้ายเคียร่าก็ยอมทำตามที่เมเดลีนแนะนำคือถามในสิ่งที่มีแต่เคียร่ากับสามีเท่านั้นที่รู้ด้านเคียร่าเมื่อเห็นสามีตอบคำถามไม่ได้ก็ยังมีหวังเลยเสนอให้เขาก้มลงมองหากล้องเพื่อจะดูใช่สามีจริงไหมนั่นเลยทำให้เห็นสามีของเธอก็คือชายเมื่อตอนต้นเรื่องเธอเลยจะเปิดประตูให้ทว่าสามีก็ถูกพวก Watcher โจมตีส่วนทุกคนพอรู้ว่าพวก Watcher มาก็รีบไปยืนเรียงแถวหน้ากระจกในขณะที่พวก Watcher ก็พยายามจะพังกระจกแต่สักพักก็หยุดโจมตีรุ่งเช้าเมื่อเมดาลีนนำจักรยานไปโยนไว้ที่โพรงเหมือนเดิมก็หันไปดูมีนแหกกฎพอหรือยังทว่าเธอก็ไม่ยอมตอบอะไรออกมาในอดีตขณะมีนออกไปหาแม่และน้องวิ่งตามออกมาเล่นก็ทำให้เห็นเธอกับน้องเป็นฝาแฝดแต่เธอดื้อและไม่ค่อยเชื่อฟังแม่วันหนึ่งระหว่างที่เดินทางเลยกวนประสาทแม่โดยการเปิดกระจกเล่นและพูดจาเลียนแบบ แม่ที่โมโหเลยดุพร้อมกดปุ่มปิดกระจกแต่เธอก็ไม่ยอมชักมือออกสุดท้ายเลยโดนหนีบแม่ที่ตกใจเลยหันมาดูแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับด้านมีนเธอทำแผนที่ในป่าและทำสัญลักษณ์เอาไว้ตามต้นไม้แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ถูกป่าเล่นงานทางความคิดหนักมากแถมอากาศก็หนาวอาหารเลยหายากทุกคนเลยเครียดไปตามๆกันจังหวะที่มีนทำหน้าที่เสร็จก็ผ่านไปเห็นเมเดลีนกับแดเนียลทะเลาะกันเนื่องจากแดเนียลยังหาอาหารไม่ได้นั่นเองเมื่อมีนกลับมาที่กรงก็พบเคียร่ามีท่าทีแปลกๆแล้วสักพักก็หายไปเธอเลยรีบออกตามหาจนไปเจอเคียร่ายืนอยู่ที่โพรงเพราะสับสนว่าสามีเสียไปนานแล้วหรือเพิ่งเสียวันนั้นที่ตัวเองช่วยไว้ไม่ทันเธอเลยปลอบนั่นไม่ใช่สามีทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแดเนียลเลยรีบไปดูแล้วก็เห็นแดเนียลจับเมเดลีนมัดไว้พอจะขึ้นมาคุมกฎเองมีเลยรีบไปปลดเชือกให้กับเมเดลีนส่วนเคียร่าก็รีบวิ่งตามแดเนียลไปด้านมีและเมเดลีนเมื่อไปถึงกรงก็พยายามบอกให้แดเนียลเปิดประตูเพราะพวก Watcher จะมาแล้วแต่แดเนียลก็ไม่ยอมแม้จะมีเคียร่าช่วยกล่อมอยู่ด้านในอีกแรงก็ตามเมเดลีนที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบพามีนไปซ่อนตรงกองไม้ผุเพื่อที่พวก Watcher จะไม่ได้กลิ่นพวกเธอ หลังมีนได้เห็นพวก Watcher ก็พบพวกมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ยาวกว่า ส่วนพวกมันพอเห็นในกรงมีแค่2คนก็พากันออกตามล่าเธอกับเมเดลีนทั้งคู่จึงใช้จังหวะนั้นไปกล่อมแดเนียลอีกครั้ง ซึ่งตอนแรกแดเนียลก็ไม่ยอมเปิด แต่พอได้ยินมีนสารภาพว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่เสีย และหากเขาเลือกทำแบบนี้อาจเสียใจไปตลอดชีวิตเหมือนเธอ สุดท้ายเขาก็ยอมเปิดให้ในที่สุดด้านเมเดลีนเมื่อพาทุกคนมารอพวก Watcher ที่หน้ากระจกเพราะพวกมันกำลังจะกลับมาก็สารภาพ หล่อนเคยเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ นิทานพื้นบ้านตำนานอะไรเทือกนั้น ซึ่งหล่อนก็ไม่ได้หลงป่าแต่เลือกที่จะมาที่นี่เอง หลังทุกคนรู้เมเดลีนเคยเจอพวก Watcher ซึ่งสามารถแปลงกายเป็นหล่อนได้ก็พากันตกใจ ในขณะที่หล่อนก็เล่าต่อ พวก Watcher เป็นสปีชีส์เก่าแก่จึงมีหลากหลายชื่อ แต่ที่เราได้ยินบ่อยๆ คือ fairy และสิ่งที่พวกมันทำอยู่คือเฝ้าดูเพื่อที่จะกลายมาเป็นพวกเรา ทุกคนก็ตกตะลึงกับสิ่งที่ได้รู้ ทันใดนั้นพวก Watcher หรือ fairy ที่กลับมาก็เลียนแบบเสียงของทุกคน แล้วพยายามจะพังประตูเข้ามา โชคดีที่เคียร่าสังเกตว่าใต้พรมมีบางอย่างซ่อนอยู่ เลยช่วยกันแงะ จนรู้มันคือทางเข้าห้องลับ สุดท้ายเลยพากันหนีลงไปในนั้น เมื่อมีนเดินดูห้องลับก็ไปเจอคอมเก่าเลยเปิดขึ้นมาดู จนรู้สถานที่แห่งนี้ศาสตราจารย์เป็นคนสร้างขึ้น เพื่อทำการศึกษาพวก fairy โดยใช้คนในพื้นที่ซึ่งไม่มีครอบครัวมาสร้าง แล้วพอตกดึกก็จะสังเวยคนเหล่านั้นให้กับพวกมัน ทุกคนที่ได้ยินเลยรู้สึกแย่มากด้านศาสตราจารย์ วันหนึ่งเขาเจอพวก fairy ที่ดูแตกต่างจากตัวอื่น ทั้งไร้เดียงสา ขี้สงสัย และไม่อยู่รวมกลุ่มกับตัวอื่น เขาที่โหยหาในพลังของการทำสำเนา และอาจถึงขั้นโกงความตายได้ เลยนำเจ้าตัวนั้นมาที่นี่ ส่วนมีนเมื่อเห็นทุกคนไม่อยากเห็นและได้ยินคลิปของศาสตราจารย์อีก ก็เปิดไฟล์สุดท้ายดูจนได้รู้ ศาสตราจารย์รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป เลยวางแผนจะจบชีวิตตัวเอง พร้อมกับเจ้าตัวที่แตกต่าง จากนั้นก็บอกวิธีการหลบหนีและขอให้คนที่เจอที่นี่ช่วยไปกำจัดสิ่งที่เขาเริ่มไว้ที่มหาวิทยาลัยให้ด้วย เพราะบางสิ่งก็ไม่ควรมีใครได้ไปหลังทุกคนรู้มีทางออกไปจากที่นี่ รุ่งเช้าก็พากันออกมาจากห้องลับ แล้วเดินเท้าไปยังจุดที่ศาสตราจารย์บอก ซึ่งมีเรือจอดอยู่ พร้อมให้เจ้านกช่วยนำทาง จนไปเจอเข้ากับอะไรแปลกๆ เมเดลีนเลยบอก นี่คือจุดที่พวก fairy ถูกจองจำ โดยว่ากันว่ามันเคยเป็นเทพที่อยู่ร่วมกับเรา แต่เมื่อเวลาผ่านไป พลังของพวกมันทำให้มนุษย์หวาดกลัว จึงเกิดสงครามขึ้น แล้วพวกมันก็ถูกเนรเทศ และนำมากักขังเอาไว้ที่นี่ ป้องกันไม่ให้พวกมันกลับมา และก็นานนับศตวรรษที่พวกมันพยายามขึ้นมาด้านบน เพียงเพื่อจะได้รู้ พวกมันสูญเสียปีกและเวทมนต์ไป แล้วไม่สามารถออกจากป่าแห่งนี้ได้ทว่าก็ใกล้จะมืด เมดาลีเลยหยุดพูด แล้วเร่งให้ทุกคนรีบออกจากป่าแห่งนี้ครับ จังหวะที่ฝูงนกออกบิน และพวก fairy ออกมาจากโพรง ทุกคนที่จำสิ่งที่ศาสตราจารย์บอกได้ว่าให้เดินตามฝูงนกก็ไปเจอทะเลสาบและเรือเข้าจนได้ทำให้ทุกคนดีใจ ทว่าก็ต้องแข่งกับเวลาเพราะพวกแฟรี่กำลังมาตามล่าพวกเธอขณะเมเดลิน มีนและเคียร่ากำลังช่วยกันนำเรือออกก็พบแดเนียลหายไปนั่นเป็นเพราะแดเนียลถูกแฟรี่ตัวหนึ่งหลอกว่าเป็นสามีของเคียร่าเขาเลยพยายามจะเข้าไปช่วยแล้วพาสามีมาขึ้นเรือแม้ทุกคนจะพยายามบอกนั่นไม่ใช่สามีแต่เขาก็ไม่ได้ยินสุดท้ายเลยถูกมันจัดการทำให้ทุกคนเสียใจมากโชคดีที่พวกมันไม่สามารถออกไปจากป่าได้พวกเธอจึงนั่งเรือและหนีพวกมันออกมาได้ในที่สุดรุ่งเช้ามีนก็พบพวกเธอออกมาถึงถนนได้แล้วดังนั้นเลยพากันลงจากเรือและไปรอขึ้นรถโดยสารซึ่งระหว่างทางเธอก็ปรึกษากับเคียร่าและเมเดลินว่าเธอจะไปที่มหาวิทยาลัยแล้วทำตามคำสั่งเสียของศาสตราจารย์ซึ่งทั้งคู่ก็เห็นด้วยต่อมามีนก็ไปที่มหาวิทยาลัยแล้วอ้างเธอเป็นหลานสาวของศาสตราจารย์เจ้าหน้าที่เลยยอมให้เธอเข้าไปที่ห้องของเขาได้เธอจึงไปรื้อเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพวกแฟรี่มาจนได้รู้ช่วงก่อนสงครามแฟรี่กับมนุษย์อยู่ร่วมกันโดยมันจะทำหน้าที่คุ้มครองเป็นเพื่อนคู่รักเลยมีพวกลูกครึ่งเกิดขึ้นซึ่งพวกนี้จะมีทักษะโดดเด่นกว่าพวกบริสุทธิ์เพราะสามารถแปลงร่างและเลียนแบบได้แม้กระทั่งคนที่เสียชีวิตไปแล้วและต่อมาเมื่อมีสงครามพวกมันก็ถูกกักขังโดยว่ากันว่าพวกลูกครึ่งสูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับด้านมีนจังหวะที่กำลังเจอกลับก็หันไปเห็นภาพของแฟรี่เลยเดินเข้าไปดูจนเจอเข้ากับรูปถ่ายหลายใบเธอที่ตกใจเลยเดินทางไปหาเคียร่าเนื่องจากรูปที่เจอนั้นเป็นรูปของศาสตราจารย์ถ่ายคู่กับเมเดลินหรือก็คือภรรยาของศาสตราจารย์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่เลยเดาเมเดลินที่พวกเธอเจอจริงๆคงเป็นแฟรี่ตัวโปรดของศาสตราจารย์หลังมีนตัดสินใจจะไปตามจับเมเดลินเพื่อส่งกลับไปอยู่ป่าเหมือนเดิมก็เป็นเวลาเดียวกับที่พวกแมลงสาบออกมาวุ่นวายแล้วรถคันหนึ่งก็ขับเข้ามาเธอเลยสงสัยนั่นใครจนได้เห็นคนที่อยู่ในรถคือเคียร่าตัวจริงส่วนที่อยู่กับเธอตอนนี้คือเมเดลินที่แปลงกายเป็นเคียร่าซึ่งตั้งใจมาที่นี่เพื่อจะกลายเป็นเธอทันใดนั้นเคียร่าก็เปิดประตูเข้ามาเธอเลยเจอเตือนแต่ก็ไม่ทันเคียร่าเลยถูกเมเดลินเล่นงานจนสลบไปได้เมเดลินจังหวะที่เล่นงานมีนก็กลายร่างเป็นคนนู้นคนนี้และบอกกับเธอด้วยความโกรธแค้นพวกมันเคยเป็นเสมือนเทพแต่เป็นเพราะมนุษย์ทำให้พวกมันต้องซ่อนตัวอยู่ใต้ดินมันจึงไม่มีวันเชื่อลมปากของเธอว่าจะไม่ทำร้ายมันแต่เธอก็ยืนยันเธอพูดจริงเพราะตอนที่มันเป็นเมเดลินมันคอยดูแลและปกป้องพวกเธอส่วนเมเดลินมันขอบใจมีนที่ช่วยพามันออกมาเพราะถ้าไม่ได้เธอมันคงยังติดแงกอยู่ในป่าที่ซึ่งไม่มีใครยอมรับเนื่องจากมันต่างจากแฟรี่ตัวอื่นเป็นตัวประหลาดน่ารังเกียจเพราะเป็นสัตว์กลางวันซึ่งตอนที่ศาสตราจารย์พบมันมันก็อุตส่าห์ดีใจเพราะนึกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นและทั้งที่ศาสตราจารย์สัญญาจะช่วยมันแก้ปัญหานี้แต่สุดท้ายกลับทรยศแล้วคิดจะสังหารมันมันเลยต้องชิงลงมือก่อนด้านเมเดลินเมื่อกลายร่างมาเป็นมีนก็ตรงเข้ามาเล่นงานเพื่อจะกลายร่างเป็นเธอตลอดไป แม้เธอจะขอร้องให้มันอย่าทำแบบนี้แต่มันก็ไม่ฟังแถมยังเยาะเย้ยคนที่ทอดทิ้งน้องสาวแถมยังสังหารแม่ของตัวเองมีค่าพอให้มันไม่ลงมือด้วยเหรอเธอเลยพูดขึ้นมาศาสตราจารย์ไม่เคยบอกมาใช่ไหมทำไมมันถึงโดนแสงและออกมาจากป่าได้ทั้งที่ตัวอื่นๆทำไม่ได้มันที่อยากรู้ก็ปล่อยเธอส่วนเธอก็บอกมันที่มันไม่เหมือนตัวอื่นก็เพราะเป็นลูกครึ่งมนุษย์ตอนแรกมันก็ไม่เชื่อแต่พอได้ยินมีนพูดมากเข้ามันต้องรู้สึกได้บ้างแหละเพราะมีความริษยาเกลียดชังแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังรักและให้อภัยได้แบบที่พวกมนุษย์เป็นมันก็เริ่มสับสนแล้วพยายามบอกให้เธอหยุดพูดแต่เธอก็ไม่หยุดเพราะเข้าใจการเป็นอสูรร้ายครึ่งหนึ่งมันเป็นยังไงมันที่ได้ยินและรู้สึกเจ็บปวดแล้วพยายามบอกเธอไม่รู้จักมันด้านมีนเธอให้ความหวังกับเมเดลีนถ้าข้างนอกนั้นยังมีคนแบบมันอยู่มันจะหาพวกเดียวกันเจอและไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไปจู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์จนทำให้ปีกของเมเดลีนงอกออกมามันเลยโบยบินแล้วหนีไปจากเธอโดยไม่ลืมทิ้งท้ายหวังว่าสิ่งที่เธอบอกจะเป็นเรื่องจริงหลังมีนเห็นเมเดลินจากไปแล้วก็รีบเข้าไปช่วยเคียร่าซึ่งเคียร่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากทั้งคู่เลยเข้ามาสวมกอดกันก่อนจบในที่สุดมีนก็ตัดสินใจกลับไปเยี่ยมน้องสาวแล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าเธอยังรู้สึกเมเดลินยังอยู่ใกล้ๆและคอยเฝ้าดูเธอโดยจะแปลงร่างเป็นคนอื่นไปเรื่อยๆนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นบ้าแต่ก็ยังหวังให้เมเดลินได้เจอกับสิ่งที่ตามหาน้องเลยปลอบทุกอย่างมันจบแล้วและตอนนี้เธอปลอดภัยซึ่งทันทีที่ทั้งคู่จับมือกันหลานๆก็นำรูปวาดมาให้เธอดูทุกคนเลยมีความสุขโดยที่เจ้านกก็กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอและกำลังจ้องมองออกไปที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนั้นก็คือเมเดลีนที่แปลงกายปะปนมาอยู่กับพวกมนุษย์เพื่อตามหาพรรคพวกจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปตามที่มีนเคยบอกไว้นั่นเองก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Watcher หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.7 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ